สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลในคู่ของไลป์ซิกเปิดบ้านพบกับเอาส์บวกนะครับ สถิติที่เจอกัน 2 นัดล่าสุดของ 2 ทีมนี้นั้นเป็นทางด้านของไลป์ซิกนะครับบุกไปชนะเอาส์บวก3-0นะ แล้วก็อีกนัดหนึ่ง2-0นะครับ สถิติเจ้าบ้านนั้นถือว่าสวยมากนะครับ จาก 5 นัดล่าสุดนั้น ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ ชนะโบกุม 4-0 ชนะเลเวอร์คูเซ่น 1-0 ชนะยูเนียน 1-0 นะครับ แพ้ให้กับดอร์ทมุนด์นะครับ1-3นะ สถิติในบ้านก็ถือว่าสวยมากนะครับ ส่วนทางด้านของเอาส์บวกนั้น ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ ถือว่าไม่ดีเลยแหละ เพราะว่าแพ้ให้กับวอล์ฟบวก2-0นะครับ แพ้ให้กับดอร์ทมุนด์นะครับ3-1ชนะยูเนียนนะครับเบอร์ลิน2-1แพ้บาเยิร์นนะครับ0-1คืนนี้นะครับไม่ต้องคิดมากเลยนะครับ ไปทางด้านไลป์ซิกครับเอาอยู่แน่นอนครับผม